ไปเขียนจะพ่อไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไม่ก็แค่ไปจำเหี้ยอะไรมาในมีเยอะเต็มโลกเลยพวกชาตินรกแบบเนี้ย มึงไม่เข้าใจเลยไอ้เหี้ย มึงมึงมันโง่มึงรู้ไหมไอ้เหี้ยเวลาไปถามมีคนโง่ไปทั้งโลกไม่เคยมีใครโง่เลย ไม่เคยมีใครมีใครโง่มีแต่คนฉลาดเต็มโลก ถ้ามันฉลาดเต็มโลกโลกมันไม่เป็นแบบนี้หรอกมึงเข้าใจยังเพราะคนโง่มันเยอะไงเหี้ยมันเป็นแบบนี้มึงเข้าใจยังไอ้สัตว์ แต่ไม่เคยไม่เคยมีใครยอมรับว่าโง่กูจบกิจไปแล้วกูจึงไม่โง่แล้วกูไม่ฉลาดด้วยเพราะฉลาดยังปรุงแต่งอยู่ โง่ปรุงแต่งกูเลยไปแล้ว กูไม่โง่กูไม่ฉลาดกูไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเหมือนกัน มึงไม่ชอบกูก็อย่าฟังไอ้สัตว์โคตรแมงเอาที่ฟังต่อมันมาสวมทับมาสอนเลยไอ้ควายเวนไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เก่งอะไรไอ้สัตว์ชาติหมาไอ้เหี้ยไอ้ส้นตีน นะ มึงอย่าไปเอาคำใดๆในอภิธรรมมาเถียงกูไอ้ควายชาติหมาไอ้เหี้ยเพราะมึงไม่พยายามเข้าใจ นะอย่าอวดกลางคนเหี้ยแบบนี้มีเยอะ ชอบเอาภาษาพูดใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงไม่อยากตั้งใจฟังไอ้สัตว์มาฟังทำพ่อแม่งไอ้เหี้ย ส้นตีนไอ้เหี้ย เดี๋ยวชาตินรกชาติหมาก็จะบอกว่าต้องเป็นคำนั้นคำนี้ต้องผัจจะต้องมีคำนั้นคำนี้ เพราะมึงไม่เข้าใจไงไอ้เหี้ยมึงยังติดอยู่เงี้ยมึงปฏิบัติธรรมมึงก็ตกนรกไอ้เหี้ยมึงสอนอภิธรรมมึงก็ตกนรกไอ้สัตว์มึงสอนพระไตรปิฎกมึงก็ตกนรกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อีดอกทองช่างเย็ดสัตว์หายตายของชาติหมาขี้เยส ขี้เยส แทงรูเมนขี้เยสแทงรูเมนทำไมมีตัวปลอมขี้เยสแทงรูเมนขี้เยสแทงรูเมนฮ่า อันนี้เข้าทางไอ้พวกชาตินรกมันรออยู่ daengguitar จูน้อยห้อยสนิทน้อยเดียวคนนี้เนี่ย ใครใหญ่เยะไม่เบื่อเป๊ะแม่หมายจะได้เป๊ะแม่หมายจะได้ใครใหญ่เยะไม่เบื่อ นี่ควยใหญ่ยาวแค่นี้ มันสั้นเอาแค่นี้เลยเอาสักฟุตหนึ่งเย็ดให้ทะลวงให้หีพังไปเลย ตรงนี้ รูปนี้ก็มีนะเออฝั่งนี้ก็มีกล้องไปไกลดูดิโอ้โหเท่ลืมลืมไปนี่ daengguitar daengguitar ก็ควยน้อยห้อยเสด็จเลยน้อยเดียว daengguitar ควยถอกน้อยห้อยเสด็จคนนี้คนนี้ อันนั้น ถึงถึงแต่งเป็นเป็นฤาษีปลอมๆก็ ก็ก็ควยน้อยควยควยถอกควยดำอยู่ในในผ้าถุงเนี่ย ลุงจ้าลุงอะไรตุงตุงอยู่ในผ้าถุง ล้อเล่นล้อเล่น